เดี๋ยวทำสมาธิกันสักพักหนึ่ง ทำความรู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระตถาคตสอนเรื่องของ อานาปานสติ หรือก็คืออันเดียวกันกับกายคตาสติ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก เดี๋ยวพวกเราก็ออกจากสมาธิกันมา จากคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ต้อง ได้ฟังธรรมก่อน การได้ฟังธรรมเนี่ย ถูกนำพาจากใครจากกัลยาณมิตรนะ มิตรที่ดีเป็นรุ่งอรุณของธรรมะ ทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้ไปฟังธรรม นะ การได้ฟังธรรมเขาจะได้ขยับชั้นจากปุถุชนผู้ไม่ได้สดับขึ้นมาเป็นปุถุชนผู้ได้สดับ นะ จากปุถุชนผู้ได้สดับเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาไปละ นะจะเริ่มสดับมากนะทรงจำได้นะจะเริ่มมีความคล่องปากขึ้นใจ จะเริ่มเอาธรรมะไปใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ นะธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจะเกิดขึ้นจะมีความอุตสาหะพยายามในการประพฤติปฏิบัติต่อ เริ่มมาจากการได้สดับทั้งสิ้น ต้องให้เขาได้ฟังคำตถาคต นะ อันดับแรกเลย จะทำไงก็ตามในครั้งก่อนเนี่ย พราหมณ์คนหนึ่งอยากให้พราหมณ์อีกคนหนึ่ง ไปฟังธรรมพระเจ้า ชวนยังไงก็ไม่ไป เอามือจิกมวยผมไปเลยลากหัวไปนะพราหมณ์คนที่ถูกจิกมวยผมก็บอกโอ้โหจะเอาเป็นเอาตายกันถึงขนาดนี้เลยเหรออ้าวงั้นไปก็ไป อย่างนี้ ก็เลยยอมไปฟังได้ฟังแค่นั้นน่ะศรัทธา นะเข้าใจอ๋อธรรมะพระเจ้าเป็นอย่างนี้ นะ เหมือนมีอยู่คนหนึ่ง <coughs> นะ เขาก็ได้ยินได้ฟังพุทธวจนะมา แบบในทางที่ไม่ดีคนโน้นคนนี้ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ พอวันหนึ่งเขาได้ไปฟังธรรม เขาบอกว่าอ๋อพุทธวจนะเป็นอย่างนี้เองเข้าใจแล้ว <laughs> ต้องได้มาฟังจริงๆ ฟังคนโน้นคนนี้มาไม่เคยฟังคำศาสดาสักทีหนึ่ง ก็จะปรุงแต่งไปว่าคงอย่างนั้นมั้งคงอย่างนี้มั้งพอได้ฟังจริงๆเข้าใจเกิดศรัทธาบอกมีอีกไหมเนี่ยซีดีหนังสือเนี่ยขอฟังหน่อยนะศรัทธาเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม โยมพ่อของโยมอยู่คนหนึ่งพ่อของโยมอยู่คนก็ <coughs> ไม่ฟังเหมือนกัน ลูกเขาก็อยากให้พ่อฟัง อุตส่าห์พาพระไป บรรยายที่ บ้านพ่อก็ขับรถหนีไปเลย นะ พอพระเทศเสร็จค่อยกลับเข้ามานะลูกก็หาอุบายต่อต้องให้ได้ฟังนะ ขับรถพาพ่อกลับบ้านเปิดซีดีบังคับฟังไปตลอดทาง3 ชั่วโมงนะ พอลงรถเสร็จพ่อบอกมีอีกแผ่นไหมลูกขอฟังหน่อยสิ <laughs> ลูกชื่นใจแล้วได้ผลแล้วนะเนี่ยขอให้ได้ฟังสักนิดเข้าใจ และโยมต้องเชื่อว่าคนได้ฟังคำพุทธเจ้าเนี่ย นะอยู่หมัดแน่นอนนะ <laughs> จะเกิดศรัทธา นะ อัคคิเวสนะเนี่ย นักโต้วาทะเนี่ยมือหนึ่งเลยในยุคนั้นเนี่ยนะใครโต้วาทะกับเขาเนี่ยเขาบอกเหงื่อต้องหยดนะ แม้แต่เสาหินยังสั่นละลัว <coughs> เขาก็เลยบอกวันนี้จะไปล้มวาทะสมณโคดม พาเจ้าลิจฉวี500ไปเป็นพยานเลย แต่พอโต้วาทะ อัคคิเวสนะกลับเหงื่อหยดนะเอง นะ ล้มวาทะผู้เจ้าไม่ได้และต้องประกาศยอมแพ้ด้วยนะ แล้วก็เลยสรรเสริญและชมผู้เจ้าบอกว่า บุรุษมาเจอกองไฟใหญ่ก็ดีมาเจอช้างตกมันก็ดีมาเจออสรพิษร้ายก็ดียังพอเอาตัวรอดได้ แต่มาเจอสมณโคดมเนี่ยเอาตัวไม่รอดเลย นะ บางคน สรรเสริญผู้เจ้าบอกว่า อย่าไปโต้วาทะกะ สมณโคดมเลย เหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหินมีแต่ฟันจะหักหรือเอาสายบัวไปฟาดภูเขามีแต่สายบัวจะแตก นะ ทุกคนในยุคนั้นเนี่ยจะยอมรับผู้เจ้าว่าโอ้โหผู้เจ้าเนี่ยเก่งมากนะ และใครฟังธรรมผู้เจ้าเนี่ยอยู่หมดนะ ขนาดเทวทัตส่งคนมา จ้างคนมาฆ่าผู้เจ้า จ้าง2คนมาฆ่าจ้าง4คนมาฆ่า2คนจ้าง8คนมาฆ่าอีก4คนจ้าง16คนมาฆ่าอีก8คน ฆ่าตัดตอนนี่มีมานานแล้วนะ <laughs> มาเป็นฆ่ากันเป็นทอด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  ปรากฏว่าผู้เจ้ากล่อมอยู่หมัดหมด <coughs> มาฆ่าเหรอมาฟังธรรมก่อนนะ เรียบร้อยเปลี่ยนใจนะ องคุลิมานก็เปลี่ยนใจเหมือนกัน นะโยนอาวุธเครื่องประหารทิ้งหมด นะ นั้นก็เลยบอกว่าขอให้ได้ฟังสักนิดหนึ่งเนี่ย หาอุบายใดก็ทำให้เขาได้ฟังสักหน่อยนะ วันก่อนก็มีคนพา พี่ชายมา บอกพี่ชายเนี่ยโอ้ยกินเหล้าเมายาเรื่องศาสนาไม่เอาวัดวาไม่เกี่ยวข้องนะ มาปุ๊บเขาก็ไม่ได้บอกนะเขาก็บอกมาเที่ยวป่านะ พอพามา <coughs> ก็มานั่งคุยกัน คุยกันไปคุยกันมาเขาก็ แย้งเลยศาสนาไม่ได้เลือกอย่างโง่อย่างนี้แย้งไปพระอย่างโง่อย่างนี้อาตมาก็แก้ไปทีเรื่องทีเรื่องทีเรื่อง นะ ก็เข้าใจได้หมด ก็กลับไป เขาแจ้งมาว่า น้องชายเขาไม่เคยนั่งสมาธิเลยตกเย็นวันนั้นบอกว่าพี่นั่งสมาธิทำยังไงเนี่ยอยากนั่งบ้างละนะ บอกว่ารถของน้องเป็นรถที่สะอาดมากนะระวังรักษามากมาขอพี่บอกว่าสติกเกอร์พุทธศาสนามีไหมอยากติด <laughs> พี่ชายปลื้มใจนะ เปลี่ยน น้องได้ฟังธรรมนะ ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยประกอบด้วยเหตุผลนะ ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยสิ่งที่เขาเข้าใจอยู่เนี่ยมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อินทรีย์แต่ละคนด้วยนะ ถ้าอินทรีย์น้อยมากก็อันนี้ช่วยไม่ได้นะ แต่ ก็ให้เราเพียรพยายามต่อไป นะอย่างน้อยให้แค่ให้เขาได้เป็นผู้ได้สดับเอาละได้ฟังคำพุทธเจ้า เหมือนปริพาชกอ่ะเราก็คิดว่าเขาเป็นปริพาชกสักคนแล้วกัน นะ พามาฟังธรรมเสร็จแล้วซึ่งพุทธเจ้าบอก ถึงแม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียว ข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนานพอละ นะ เดี๋ยวค่อยเขาค่อยๆต่อยอดไปได้เอง นะ แล้วเราก็ต้องวางใจว่าพระองค์บอกตถาคตเป็นเพียงผู้บอก นะ เราก็เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นค่อยๆบอกไปบอกไปแค่นั้นแล้วเราก็วางใจว่าเขาได้ไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์เขาด้วยเป็นหลัก พยายามต่อไป <coughs> บางที มี ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งพยายามมากเลยให้สามีมาวัดพยายามมา10 กว่าปี นะ พอสามีเข้าใจมาวัดเสร็จภรรยาหายไปเลย ไม่เคยเข้ามาเลยแต่สามีมาทุกวันอ้าวมันกลับกันเนาะ <laughs> ไอ้ทีแรกอยากให้สามีมาพอสามีมาเป็นประจำโอ้นั่งอ่านปฏิจจสุบาททุกวันเลย เมียหายไปจ้อยนะไม่โผล่เลย <laughs> นี่ก็เห็นความพยายามนะ10 กว่าปี ก็เลยดูคนเราเนี่ยบางที ถึงเวลาเขาจะเปลี่ยนคนคนนี้อาจใช้เวลา5 ปีคนนี้10 ปี15 ปี20 ปี เขาเปลี่ยนได้ ก็เอาละพอใจแค่นั้นนะ หน้าที่เราก็คือให้ข้อมูลไปเรื่อยๆเดี๋ยวธรรมะผู้เจ้าเนี่ยซึ่งเป็นอนุสาสนีปฏิหารจะกล่อมเกลาจิตใจเขาเอง นะ
พระอาจารย์คะค่ะ
อ่าฮะ
กราบพระอาจารย์อาจจะมีลูกศิษย์ที่มาใหม่ในวันนี้ 2-3 ท่านนะคะที่เป็นเพื่อนอาจจะยังแบบให้พระอาจารย์
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้พระอริยสัจสี่ง่ายๆให้ฟังค่ะ
อ่า อ๋อ เออ จริงๆแล้วอริยสัจสี่เนี่ยสามารถครบด้วยการเจริญอานาปานสติเพียงอย่างเดียว นะสามารถ เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เลย ในแต่ละวันเนี่ยที่ เราใช้ชีวิตเนี่ยใจเราก็ล่องลอยไปคิดโน่นคิดนี่เพียงโยมเอาใจเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจ โยมระลึกถึงลมหายใจได้ ในแต่ละวันเนี่ยวันละครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งก็ยังดี ระลึกลมหายใจได้แม้เวลาขนาดไหนผู้เจ้าบอกชั่วการลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ ก็ได้อานิสงส์แล้วไม่เหินห่างจากฌานแล้ว ผู้เจ้าบอกว่าถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือนะเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดี นะ ดังนั้นมรรควิธีต่างๆต้องใช้มรรควิธีที่ออกจากปากพระศาสดา ในเมื่อพระศาสดาของเราสูงสุดสุดยอดแล้วบอกอย่างนี้และพระองค์ก็ทำอย่างนี้ด้วย <coughs> คืออานาปานสติ ทำอย่างนี้ด้วยจากพระสูตรไหนพระสูตรที่พระองค์บอกว่า เมื่อครั้งก่อนเรายังเป็นโพธิสัตว์ นะเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์เนี่ยพระองค์อยู่ด้วยการรู้ลมหายใจ ทำให้กายของพระองค์เนี่ยไม่ลำบาก ตาของพระองค์ก็ไม่ลำบากและจิตของพระองค์ก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บอกภิกษุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายเนี่ยต้องการให้กายเธอไม่ลำบากสายตาเธอไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี เนี่ยดังนั้นถ้าโยมเจอพระศาสดาณวันนี้ไปกราบพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็มีหน้าที่ทำตามเดินตามเพราะเราศรัทธาว่าท่านตรัสรู้จริง นะ พระเจ้ายังใช้พระองค์ยังใช้อานาปานสติ เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ เกือบทุกครั้งที่จำพรรษาการตลอด3 เดือนที่พระองค์จำพรรษาพระองค์อยู่ด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกทำเป็นตัวอย่างให้ดูเห็นนะ พระองค์ยังบอกอานิสงส์ของการเจริญอานาปานสติไว้อีกมากมาย มากกว่ามรรควิธีอื่นๆอีกมาก นะ ดังนั้นเมื่อเราจะเดินตามพระศาสดาเราจะเดินตามความชอบความอยากของเรา หรือพระเจ้าบอกไม่ใช่ มหาชนจะเดินตามที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้ ดังนั้นเมื่อพระองค์สรรเสริญอานาปานสติและตัวพระองค์เองก็ใช้เราก็มาเจริญอานาปานสติกัน อย่างนี้ แล้วก็มาศึกษาว่าอานาปานสตินั้นทำอย่างไร พระองค์ก็สอนตั้งแต่การนั่ง บอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนะไปหาโคนไม้หาเรือนว่างอยู่ นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นนี่ทำแค่นี้อานาปานสติ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ ถ้าจิตของเราหลุดออกจากลมหายใจไปทำอย่างไร พระศาสดาให้ละนันทิคือความเพลิน นะอย่าให้จิตเพลินไปกับความคิดมากนักนะให้รีบละแล้วดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิต นะ บอกลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ขณะที่รู้ลมหายใจเนี่ยเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำและกำลังมีความเพียรเผากิเลสนะแค่โยมเอาจิตมารู้ลมหายใจพระเจ้าบอกเธอเพียรเผากิเลสละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาจิตมารู้ลมหายใจเข้าไว้ กิเลสได้ถูกเผาไปตลอดเวลาเห็นนะ ง่ายมากเลยไม่ต้องทำอะไรมากนะอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆนะ จิตหลุดไปละความเพลินกลับมารู้ลมนะวันหนึ่งทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าน้อยเกินไปเหมือนจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ นะ รู้ลมหายใจแล้วเห็นการเกิดดับ เราจะเห็นจิตมันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่ารำคาญเวลาจิตเปลี่ยน ธรรมชาติของจิตมันจะเกิดดับตลอดเวลาของมันเอง นะ ก็เหมือนโยมไม่รำคาญฝนตกแดดออกอะนะแดดออกเราก็เข้าร่มฝนตกเราก็เข้าร่มซะ เราก็ไม่ไปนั่งด่าว่าแดดออกฝนตกเหมือนกันจิตมันจะเกิดดับอย่าไปรำคาญ อย่าไปทำไมจิตฉันไม่นิ่งนะอย่างง้นอย่างนี้ก็จิตมันเป็นอย่างนั้น พระเจ้าบอกเลยว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนคือใจบ้างวิญญาณบ้างนั้นเหมือนกันนะสามัญนี้ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนจิตมันจะเกิดมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับ ดังนั้นธรรมดาเลย มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย แค่ว่าเรารู้การเปลี่ยนแปลงของมัน เมื่อมันเปลี่ยนปุ๊บเรารู้ กลับมารู้ลม มันเปลี่ยนไปปุ๊บเรารู้กลับมารู้ลม หน้าที่เราทำแค่นี้ นะ เข้านิพพานได้แน่นอน นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ